แกล้งอะไรลูกอีกแล้ว มะขามพ่อแกล้งอะไรอีกแล้ว สวบขาเลยลูก สวบขามันลูก เออสวบมาเลยเออสวบมาเลย ไปมะขามจัดการ ลุย
ฮะ ไม่กัดครับ เลยไม่กัดหรอก
อืมกะละแมอย่าเปรี้ยว ไปเปรี้ยวชาวบ้านเขาอีกแล้วโอ้ย เอา กะละแม กะละแม กะละแมจ๋า แม่อยู่นี่ไม่ฟังกูเลย โอ้ยไม่เอาไม่เล่นกับพ่อมึงนู่นไม่เล่น ไป เร็ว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 จัดการลุย ลุย เร็วเร็วลูก มะขามเร็วจัดการมาเร็วลูกเร็ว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 สวบขามาเลย มาเลยลูกเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมะขามอย่ายอมแพ้ยี่ลูก มะขามเร็วเร็วอย่ายอมแพ้มันเอาอย่าหนีดิ โหเป็นลูกแม่หนีได้ไงอะ เร็วเร็วไปลุยนู่นไปลุยมัน ไปเลยไปเลยลูก ลุยมันแล้วก็อยู่เยอะหลบมันทำไมอะ มะขาม สู้ดิลูก เอา โอ้กาแฟมึงแผ่วอะ แฟ โอ้ ไม่ใช่ลูกแม่ได้เงี้ย <laughs> กระโดดเป็นตัวกระจงเลย <laughs> อ้าวแล้วอันนู้นก็ทำอะไรอ่ะน่ะ มันจะปีนเสาไฟติ มึงดีดอีหยังมา โดนตัวไหนมาน่ะเนื้อ เอาแล้ว เอา
ตัวอะไรอยู่บนเสาอะ
ไม่รู้อ่ะ ตัวอะไรวะไม่เห็นเป็นตัวอะไรเลยมีแต่ลูกแหลก มั่วว่ะ
นู่นนู่นนู่นอยู่บนอยู่บนปีน ปีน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 
มึงก็บ้าเนาะ
ปีนเร็ว
โว้ย จะให้ลูกกูปีนเสาเหรอ มากลับบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วพอแล้วเร็วมาลูกมาเลิกเล่นแล้ว มาแม่ สัว เร็วกุ๊ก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 เข้าบ้านเร็ว ยังยังไอ้อ้วนยังพลังยังเหลือ
หมดยัง
พลังยังเหลือ เหลือเปล่าวะ
หมดยัง